สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะทุกคน วันนี้พี่ก็มาที่ตรงนี้อีกแล้ว ทุกคนคงจะคุ้นๆ นะคะ ว่าที่ตรงนี้คือที่ไหน <laughs> ถ้าพี่เดินตรงนี้ทุกคนก็ต้องรู้แล้วว่าที่นี่คือที่ไหนค่ะทุกคน ที่นี่คือที่ป่ากระเทียมอีกแล้วค่ะทุกคน พี่จะมาเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ <laughs> เพราะว่าพี่คิดว่า กระเทียมจะบานหมดแล้วนะคะทุกคน เราก็ พี่อยากจะมาเห็นดอกกระเทียมนะ เพราะว่าพี่ไม่เคยเห็นดอกกระเทียมเนาะ เพราะว่าพี่ไม่ได้ไปท่องเที่ยวที่ไหน แล้วก็ไม่ได้รู้ว่าที่ไหนมีอะไรที่น่าสนใจหรือว่าจะต้องหาอะไรเสนอให้ FC ของพี่ได้ดูเนาะทุกคน แต่นี่เราหันไปดูกันเลยค่ะทุกคน ไม่ผิดหวังค่ะ นี่ค่ะทุกคน เราลุยเข้าไปเลย ป่ากระเทียมของเราบานแล้วค่ะ แต่ก็ไม่ถึงขนาดบานเยอะนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ว้าว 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 นี่ค่ะ เห็นไหมทุกคน ไม่ผิดหวัง เพราะว่าวันนี้พี่คิดว่ามันต้องบานแล้ว เพราะแดดมันออกมากเลยนะคะวันนี้ วันนี้แดดออกตั้ง 22 องศาเลยนะคะทุกคน แต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดบานหมดนะคะ แต่ว่าก็ยังบานให้พี่บ้างเนาะ นี่ค่ะ ไม่ถึงขนาดขาวโพลนค่ะ กำลังจะแตกเลยค่ะทุกคน แต่ว่าอีก 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นี้ก็คงจะแตกเยอะกว่านี้นะคะทุกคน แต่พี่คงไม่มาอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเหม็นมาก <laughs> นี่ค่ะ เราลุยไปเลย ลุยไปเลยค่ะทุกคน นี่มาหาตรงนี้ ตรงนี้มันโดนแดดค่ะทุกคน มันก็เลยออกดอกเยอะหน่อย นี่ค่ะ ดอกกระเทียมจะเป็นอย่างนี้ค่ะ สวยงามนะ สวยงามอยู่ นี่ค่ะ คล้ายๆ กระดอกเข็มบ้านเราเนาะ กระดอกเข็มค่ะทุกคน นี่ดอกเข็ม คล้ายๆ กับดอกเข็มบ้านเราค่ะทุกคน นี่แต่ก็ไม่ถึงขนาดแตกหรอกนะคะ แต่พี่ก็ไม่เสียเที่ยวหรอก เพราะมาคราวนี้ ก็อย่างน้อยก็ยังได้เห็นว่าเขาบานให้พี่สุดๆ แล้วนี่ ตรงนี้ก็บานสุดๆ แล้วนะคะทุกคน ก็ถือว่าได้เห็นแล้วเนาะ ถึงจะไม่ขาวโพลนหมดก็ อย่างน้อยพี่ก็ไม่เสียเที่ยวนะ เพราะว่าพี่ไม่อยากจะเข้ามาเลยจริงๆ ให้ตายเถอะ เหม็นมาก ออกไปนี่ผมนี่เหม็นเลยนะคะทุกคน ไม่ใช่เล่นๆ นะคะทุกคน ผมเรานี่เหม็นตึ้มกระเทียมเลยนะคะทุกคน ถ้าคนที่ไม่ชอบกระเทียมนี่ จะรู้เลยว่ากระเทียมนี่มันเหม็นขนาดไหนนะคะ แต่ว่าคนที่เขาชอบก็เขาก็ไม่ว่าเหม็นเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าคนที่ไม่ชอบนี่ถือว่าเหม็นมากๆเลยนะ ยิ่งพวกฝรั่งด้วยนะคะ ทุกคนเรามาลุยอย่างนี้นะโอ้โห เวลาเดินผ่านเขา กินกระเทียมมาเหรอเปล่า เดินลุยกระเทียมมาเหรอเออ เขาจะรู้ทันทีเลยนะคะ เพราะว่ามันจะไปจับ อยู่ที่เส้นผมเราค่ะ เราออกไปที่ตรงนั้นดีกว่า เพราะว่าพี่กลัวตกหลุมอากาศค่ะ เพราะว่านี่ค่ะ กลัวจะตกหลุมอากาศเนาะ เรามาทางเกวียนที่เขาเดินดีกว่ามันสะดวกดี แต่ว่าตรงนี้ก็ ยังไม่ถึงขนาดบานนะคะ ทุกคน ที่พี่เดินพาทุกคนเดินเนาะก็ยังไม่ถึงขนาดบานนะคะ เพราะว่ามันล่มค่ะนี่ มันล่มไม้เนาะล่มไม้มันก็เลยไม่ค่อยบานเท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่าบานแล้วแหละพี่จะไม่ได้ ต้องเข้ามาอีกเนาะทุกคน เพราะว่าพี่นะไม่อยากจะเข้ามาเลยจริง ๆอะ่ะ แต่เพื่อ FC พี่ก็จะทำ <laughs> เพื่อ FC พี่ก็จะทำนะคะ ทุกคนนี่ขาว ขาวโพลนนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ทุกแค่นี้นะคะ คลิปสั้นๆเนาะของพี่ Wanapa Danmark นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พี่ Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคนผิดตกประการใดหรือว่าพูดอะไรหรือเขียนอะไรผิดไปก็ไม่ถูกหู FC ก็พี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถือว่าทำคอนเทนต์แล้วก็เข้ามาดูเพื่อว่ารู้ว่าประเทศเขาเป็นยังไงก็พอนะคะ ทุกคนอย่าไปสนใจกับคำพูดของพี่มากมายเพราะบางทีพี่ก็เล่นเกิน โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย